เรื่องนี้ครับมีเงื่อนงำมากคำถามคือแล้วเขาหายไปได้ยังไงท่านผู้ชมครับในวันที่ 3 มกราคมมันมีผู้ชายคนหนึ่งครับเป็นชาวจีนซึ่งเขาเนี่ยเป็นดาราด้วยเขานะครับเดินทางมายังประเทศไทยโดยอ้างว่าได้รับการติดต่อครับจากบริษัทหนังชื่อดังให้มา casting ตัวเองที่นี่แต่ทว่าเรื่องนี้กลับไม่ได้เป็นแบบนั้นครับเพราะหลังจากที่เขาเดินทางมาที่ไทยแล้วปรากฏว่าเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับแบบติดต่อไม่ได้เลยต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่าหวังซิงนะครับหรือว่าซิงซิงซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นดาราชื่อดังมากที่มาจากฝั่งประเทศจีนและเขาเองก็มีผลงานมากมายครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ยแฟนสาวของเขาก็ออกมาโพสต์ตามโซเชียลครับตามหากันใหญ่เลยว่าแฟนเขาหายไปไหนโดยแฟนของเขานะครับก็พยายามที่จะโพสต์ตามหมวยปอพยายามโพสต์ตามโซเชียลเพื่อขอความช่วยเหลือจากทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงมีการติดต่อมายังสถานทูตจีนในประเทศไทยด้วยนะครับแฟนสาวของเขาเล่านะครับบอกว่าก่อนที่ซิงซิงจะหายตัวไปเนี่ยก่อนหน้านั้นได้มีบุคคลครับที่อ้างตัวเป็นบริษัทชื่อดังเป็นค่ายหนังชื่อดังจากไทยอยากจะได้ตัวเขาไปเป็นดาราในสังกัดแต่ว่าก่อนที่จะไปอะไรอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องมา cast ตัวนักแสดงกันก่อนซึ่งเขาก็อ้างนะครับบอกว่าที่จีนเองเนี่ยก็มีใครไม่รู้มาเรียกซิงซิงนะครับไป casting แล้วก็อ้างว่าซิงซิงเนี่ยผ่านการคัดเลือกพร้อมกับบอกต่อนะครับว่าจะพาซิงซิงครับไปพบกับบุคคลอื่นที่ผ่านการคัดเลือกเหมือนกันวงเล็บว่าที่ประเทศไทยครับดังนั้นถ้าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็เดินทางไปที่ไทยกันแล้วกันนะโดยซิงซิงก็เชื่อครับก็เดินทางจากจีนมาเลยแล้วก็มาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิครับกรุงเทพบ้านเราปรากฏว่าเมื่อถึงกรุงเทพเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยพบพิกัดล่าสุดก็คืออยู่ที่บริเวณจังหวัดตากอำเภอแม่สอดครับที่บริเวณชายแดนแล้วก็หายไปเลยครับทีนี้ยาวอย่างไรก็แล้วแต่ครับในช่วงที่เขาหายตัวไปเนี่ยก็มีคนตั้งคำถามนะครับว่าอ้าวแล้วใครเป็นคนไปรับเขาจากสนามบินไปส่งที่ตากล่ะซึ่งหลายคนก็มั่นใจเลยครับว่านี่มันต้องเป็นกระบวนการจีนเทาแน่ๆมันต้องเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวซิงซิงแน่ๆต้องมีรถตู้มารับเขาอย่างแน่นอนคือหลายคนเชื่อแบบนั้นแต่ล่าสุดครับทางการไทยพบตัวเขาแล้ว แล้วก็มีการไปเจรจานะครับพบว่าซิงซิงเนี่ยอยู่ฝั่งเมียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาเนี่ยนะครับก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วจากสนามบินไปที่ตากเนี่ยนะฮะเขาไปคนเดียวโดยเขานะครับได้เรียกใช้บริการแอปเรียกรถชื่อดังครับไปส่งที่จังหวัดตากโดยให้เงินอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทฮะแล้วมันก็มีข้อมูลมากมายครับที่ระบุชัดเจนว่าซิงซิงเนี่ยเมื่อถึงจังหวัดตากแล้วเนี่ยเขาขอลงที่บริเวณแมคโครฮะจากนั้นเนี่ยก็มีรถตู้คันหนึ่งมารับเขาไปแล้วก็ต้องจ่ายเงินอีกประมาณ 2,000 บาทจากนั้นก็พยายามข้ามนะฮะไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยใช้บริเวณแม่น้ำเมยข้ามไปฝั่งนู้นที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือว่าเขาไปอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งครับในฝั่งประเทศเมียนมาซึ่งเมืองเมืองนี้นะฮะในอดีตเนี่ยประเทศไทยของเราครับเคยสั่งตัดไฟไปที่เรียบร้อยแล้วไอ้บริเวณดังกล่าวนี้นะครับหรือว่าเมืองดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นเมืองที่เกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมต่างๆครับมีการพนันออนไลน์มีคาสิโนมากมายรวมไปถึงอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาหลอกพวกเราทุกวันนี่แหละและเชื่อไหมครับว่าการหายตัวไปของซิงซิงเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับคนจีนไปเกี่ยวข้องกับชนชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ฝั่งประเทศเมียนมากว่าจะได้กลับมาไทยนะครับต้องบอกเลยว่ามีการเจรจากันหลายกลุ่มหลายแก๊งมากๆกับการที่เขาหายตัวไปแค่คนเดียวนี่แหละนะฮะอย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าอึ้งมากเพราะว่าหลังจากที่มีการพบตัวจริงๆแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าแทบจะจำไม่ได้เพราะว่ามีการโกนหัวและเขาก็มีสภาพที่อิดโรยมากโทรมอย่างมากเลยครับคือจำเขาคงเดิมแทบไม่ได้เลยแล้วเขาก็ยังบอกต่อนะครับบอกว่าในระหว่างที่เขาไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาแทบไม่ได้นอนหรือไม่ได้นอนเลยประมาณ2คืนแล้วเขาอยากนอนมากพร้อมกับกำชับว่าอยากกลับบ้านแล้วครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่มีการพบตัวเขาแล้วก็มีหน่วยงานของไทยครับพยายามเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเนี่ยไอธุรกิจที่เขาข้ามไปฝั่งนู้นกับที่เขาไปอยู่ฝั่งนั้นนั่นเนี่ยคือเขาเองเนี่ยนะครับถูกลักพาตัวไปหรือว่าเขาเต็มใจไปเองกันแน่คือตอนนี้อยู่ในระหว่างการหาข้อมูลกันอยู่นะครับแล้วก็พยายามดูด้วยว่าเขาเนี่ยเสี่ยงอยู่ในขบวนการการค้ามนุษย์หรือเปล่าแน่นอนครับจากไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคนไทยหลายคนก็เกิดความวิตกกังวลนะครับว่าการหายตัวไปของเขาในครั้งนี้และไปพบอยู่เมียนมานั่นเนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่าผมก็ขอตอบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าผมไม่รู้ครับคุณผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยถ้าหากว่าคุณชอบที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับก็ฝากกดคนละ1ไลค์1แชร์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ